สวัสดีค่ะ
พวกเรา3คนนะคะในรายการ
Hello School
กับสตาร์ค่ะ
จาว่าค่ะ
ปันค่ะ
ใช่ค่ะ รายการ Hello School นะคะ ก็เป็นรายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปบุกกันให้สุดพร้อมความสนุกแบบไม่มีเบรกกันในทุก area เลย
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้พวกเราพาทุกคนมาบุกที่โรงเรียนทวารวดีค่ะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าเรามาไกลกันมากๆใช่ไหม
ถูกต้องถึงนครปฐมเลยนะคะ
ใช่และความสนุกของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ช่วงเลยค่ะ ช่วงแรกนะคะ คือช่วง School Pop ที่เราจะไปตามหาสาวป๊อปแล้วก็หนุ่มป๊อปกัน
จะบอกว่าที่นี่คือปังมากนะหนุ่มป๊อปสาวป๊อป
มีแต่ secret ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว
แล้วช่วงที่ 2 คืออะไรคะ
ช่วงที่2นะคะก็คือช่วง School So Cool นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยปังมาก เพราะว่ามีทั้งวงสตริงและ cover dance
โอ้โห
เมื่อกี้แอบเห็นวง cover dance แต่งตัวค่ะ
เลิศเนาะ
โอ้ยนึกว่าพี่เจอาร์บอกว่ากลับมาเองวันนี้
อยากดูเลยอยากดูเลย
ใช่แล้วค่ะ
คืออะไรคะ
ช่วงสุดท้ายนะคะก็เป็น School Attack ค่ะ มี2หนุ่มสุดป๊อปมาด้วย
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
และเข้าสู่ช่วง School Pop กันแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีหนุ่มป๊อปสาวป๊อปคนไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย ชื่ออะไรคะแนะนำตัวให้ฟังหน่อย
ชื่อนางสาวนันดา ชื่อเล่นชื่อดาค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สายศิลปภาษาค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อณัฐภาโชติอริยพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อลอตฮะ อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 6 สายศิลปภาษาอังกฤษครับ
ปกติพวกเราเป็นสายแบบดูหนังหรือฟังเพลงมากกว่ากันคะ
ทั้งสองอย่างค่ะ แต่ว่าแล้วแต่
ดูหนังบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดนตรี
แล้วเป็นสายฟังเพลงเนี่ยชอบฟังเพลงไหนของใครคะ
มันจะมีทั้งพี่เสกแล้วก็ของพี่รัฐ Tattoo Colour ครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เสกมากกว่าชอบ 90 นะใช่
แล้วเราล่ะ
วงสครับ
โอ้สครับ taste ดีนะเนี่ย
nxndx._ ค่ะ
lotte_nxt ครับ
ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหวยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหวมันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหมอย่าบอกความในใจให้ฉันรู้ทีนะเธอ
และตอนนี้เราเจอหนุ่มป๊อปอีกคนนึงแล้วนะคะ ไปดูกันเร็ว สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ชื่อนายธัญธรกิมเชียครับชื่อเล่นชื่อปัง สายวิทย์คณิตครับมาจากห้องม.4/4 ครับ
ศิลปินหรือว่าไอดอลที่เราชอบเนี่ยมีใครบ้าง
พี่เจฟซาเตอร์ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าลองจินตนาการว่าถ้าเขามาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เราอยากจะพูดหรืออยากจะทำอะไรกับเขา
ขอจับมือ
เอ้ยขอจับมือก็จับมือเหรอ
ผมไม่กล้าครับเขาหล่อ
ผมไม่กล้าเขาหล่อเขาหล่อใช่เขาหล่อจริงเขาหล่อมากไหนแปะแบบ IG ให้หน่อยค่ะ
pngpng_kc ครับ
คนแรกของเรานะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนั่งอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เขาดีกว่าค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดีมค่ะ มาจากห้องม.6/4 ค่ะ
สายการเรียนอะไรคะ
สายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
คือชุดขนาดนี้แล้วเราก็ชอบเล่นกีฬาอะไรคะ
เทควันโดอยู่แล้วค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็เห็นกันแล้วเนี่ยสัมภาษณ์ได้ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนจิราแสงดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเจน อยู่สายการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ
โอ้โห
ชื่อเติ้ลครับนายอิทธิกรธรรมวิไลอยู่สายการเรียนวิทย์คณิตครับ
และเราปกติเราเป็นฟังเพลงหรือว่าเป็นแบบว่าชอบดูหนังมากกว่า
ชอบดูหนังมากกว่าครับ ช่วงนี้ติดเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
ว้าว
ชอบฟังเพลงมากกว่าค่ะ
เพลงอะไรคะ
เพลงแนวเศร้าค่ะ ได้ทุกเพลงเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนแปลว่า IG หน่อยค่ะ
T_./ZZ ครับ
KITTYPINKMEOWW ค่ะ
เมื่อกี้นะคะ ชมกีฬาตีแบดซะแอบร้อนเลยเดี๋ยวเราไปหาที่หลบแดดกันสักนิดนึงโอ้โหที่หลบแดดที่ดีมากเพราะเราเจอคนป๊อปอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ โดดเด่นมากๆเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุนทรวราทิตครับชื่อเล่นชื่อสกอตครับผม
อยู่สายการเรียนอะไร
อยู่ศิลปภาษาครับผม
ศิลป์ภาษาเราภาษาอะไรคะ
ยังไม่ได้เลือกเลยครับ
อ๋อและคิดว่าจะเลือกภาษาอะไร
คิดว่าเลือกภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าเก่งภาษาอังกฤษแต่เด็กแล้ว
และปกติเราเป็นสายไหนชอบฟังเพลงหรือว่าชอบดูหนังมากกว่ากันคะ
ปกติผมเป็นสายชอบฟังเพลงครับผม
มีเพลงไหนแนะนำไหม
ส่วนใหญ่จะฟังเป็นเพลง J-pop มากกว่าครับ ถ้าชอบฟังเป็นพวกฮาซึเนะมิกุหรือว่าโวคาลอยพวกนี้ครับผม
เดี๋ยวให้ไปว่า IG ก่อน
IGMAFU_FUUYUU ครับผมลงเป็นผลงานคอสเพลย์ร้องเพลงแล้วก็ตัดต่อครับ
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ลานเสาธงนะคะ จะบอกว่าหนุ่มป๊อปสาวป๊อปแถวนี้จะต้องน่ารักมากแน่ๆเฮ้ย เจอแล้ว สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ มามามา
ชื่อฟ้าค่ะ นางสาววรรณภาพึ่งพันธ์ค่ะ แผนการเรียนศิลปภาษาค่ะ
เรียนภาษาแสดงว่าเราต้องเก่งภาษา
ไม่ค่ะที่
เอาเลยเหรอ
เพราะว่าอ่อนภาษาก็เลยเข้า
อ๋อ เราอยากจะฝึกภาษาอุ้ยแล้วเรามีกระเป๋ามาด้วยอะอยากขอเปิดได้ไหมอะอุ้ยอ๋อเป็นภาพวาด ก็คือเราวาดรูปเก่งใช่ไหมนี่เราวาดเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาทำกี่วันคะนี้
จะเป็น 3 ชั่วโมงค่ะ
3ชั่วโมง
ใช่ เพราะว่าไปแข่งมาที่นนทบุรีได้เหรียญทองมา
โอ้โห
_.wannapha.ff ค่ะ
และถึงเวลาของหนุ่มป๊อปแล้วค่ะ ตอนนี้จะว่าได้ชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรมาจากสายการเรียนอะไรคะ
ชื่อณัฐดนัยเห็นวัฒนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟิล์มครับ มาจากสายการเรียนวิทย์คณิตครับ
อ่ะแล้วเราเป็นสายดูหนังหรือฟังเพลง
ผมชอบฟังเพลงมากกว่าครับ มันรู้สึกได้บิวอารมณ์ครับ แล้วผมก็เป็นคนชอบ
บิวอารมณ์เลยเหรอ
ครับ แล้วผมก็ชอบแต่งเพลงด้วยครับ
ชอบแต่งเพลง เราชอบแต่งเพลงแนวไหน
แนวพวกความรักอะไรพวกนี้ครับ
ความรัก แสดงว่าเราต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักมาแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ ชื่อเพลงองศาที่ขนาดนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ดูหม่นกว่าวันนั้น หรือเป็นเพราะฉันมองมันด้วยตาคู่เดิมที่ร้องไห้ ระยะห่างระหว่างเรา เริ่มขยายกว้างออกไป
ทุกคนเห็นข้างหลังหนูไหมมีแววโดนชุดนะ สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะชื่ออะไรมาจากสายการเรียนอะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสริตีบุตรเฮงเจริญ ชื่อเล่นชื่อดีม อยู่ม.6 ค่ะ มาจากสายการเรียนวิทย์คณิตค่ะ
แสดงว่าเราต้องเก่งวิทย์และคณิตถูกไหม
อาจจะยังนะคะ
อาจจะยังเหรอ เราเป็นสายดูหนังหรือฟังเพลงคะ
ฟังเพลงมากกว่าค่ะ
ทำไมถึงเป็นฟังเพลงล่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงแต่ละเพลงมันก็จะสื่ออารมณ์แล้วก็แนวแต่ละแนวไปอะค่ะ SXRITREEBUT_98 ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย ทุกคนไปตามต่อกันดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะชื่ออะไรมาจากสายการเรียนอะไรคะเนี่ย
ผมชื่อนมปั่นครับ ชื่อจริงชื่อนายศักรินทร์จันแดงครับ มาจากสายเรียนวิทย์คณิต
แล้วเรามีดาราหรือศิลปินที่เราเสียอาการไหมตอนนี้
มีพี่วิวกุลวุฒิวิจิตรสารครับ
เขามายืนอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้ เราจะทำยังไงต่อ
โอ้โหวิ่งไปขอลายเซ็นเลยครับ <laughs> ppun_ แล้วก็ swr_19 ครับ
<laughs>
Everything I do, I do A1, flawless. Looking glowing, stay pandemonium, quiet. Always looking fresh, got the green in my diet. Head to my toe, shining like in every diamond. Yeah, breathing focus, nothing to it. Stupid saucy. We are movement, never losing, making you stay poppin'.
Living my own will it pay off? Working all the time, no days off. All these shooting stars in the dark. All these shooting stars in the dark, make a wish. Taking off from the ground is amazing. So this world and space now I'm moving up. Heading to the stars for the trail. Another life now. Yeah, right, right, right. So shining, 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 shining. Ooh, looking so lavish. Ooh, beauty boy, got to have it. Big boy, every day is like a dream. Big boy, got me beautiful team.
Looking so lavish. I bet you can't imagine. No need to stunt, 'cause we coolin' suit and booty just for fun. You couldn't run up on me, I'm too out of this world. I got that spaceship jumping ready for Taking off from the ground is amazing. It's so it's world and space now I'm going up. Heading to the stars 'cause we set it up. For another life, no, yeah, we riding, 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 I know. So shining, shining, shining for sure. Oh, I'm looking so lavish. Oh, I wouldn't want like things to happen. Big moves, every day's like a dream. Big moves, yeah, we do it for my team. Oh, I'm looking so lavish. Oh, yeah, I bet you can't imagine. Oh, you're rocking with a dream team. Call me stripping when we hit the scene. Oh, you're rocking with a dream team. We're shooting from another galaxy. And you know we take it all the way. Lights and camera action, you just how we live. Don't get it twisted, this ain't time break. Just know that ain't she's rolling up. Shining, shining, shining up. So shining, shining, shining for sure. Oh, shining, shining, shining. Oh, I'm looking so lavish. Every day's like a dream. Big moves, she's on me. Looking so lavish. Oh, I bet you can't imagine.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วง School So Cool แล้วค่ะ อยู่กับเพื่อนๆนักดนตรีแล้วก็วง Cover Dance ด้วย เดี๋ยวให้เพื่อนๆแนะนำตัวกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภูนะคะ มาจากม.5 เป็นวงสเตลล่า ตำแหน่งที่ครบนะคะคือชิสะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกัจจังนะคะ อยู่ชั้นม.5 เป็นวง cover dance ชื่อว่า Stella ค่ะ cover เป็น Harvey ค่ะ
ชื่อกาครับอยู่ม.5 ตำแหน่งมือกลองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัดค่ะ อยู่ม.5 ค่ะ มาจากวงดนตรีเป็นตำแหน่งนักร้องค่ะ
ได้ข่าวมาว่าก่อนหน้านี้นะคะ เป็นวงแบบ folk song ตอนนี้ได้อัปเกรดมาเป็นแบบสตริงแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็คิดว่าก็จะยากนิดนึง แต่ว่าพอเล่นรวมๆแล้วก็คือเล่นได้ตอนนี้ก็โอเคค่ะ มีความตื่นเต้นนิดนึง
วันนี้ใช่ไหมสำหรับวันนี้เนาะ
ใช่
ทีม cover dance กันบ้าง อยากจะรู้ว่าก่อนหน้านี้คือรวมทีมกันยังไงอะไรยังไงคะ
ก็ตอนแรกนะคะ ตอนแรกเรามาม.4 ใช่ไหมคะ แล้วพวกหนูเป็น 2 คนก็ปกติก็เต้นกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้เหมือนประมาณว่าหนูก็เปิดเพลงฟังจับพลัดจับผลูอ้าวเพื่อนฟังเหมือนกันฟังแนวแล้วเหมือนเรา แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่ามีกิจกรรมในงานโรงเรียน พวกหนูก็เลยเฮ้ยเราลองเปิด cover dance เป็นตั้งเป็นทีมไหม
จำเวทีแรกที่ขึ้นได้ไหมคะ และจำได้ไหมว่าเพลงอะไร
ค่ะก็เวทีแรกนะคะ เป็นเวทีปิดกล่องช็อกค่ะ จะจัดทุกปิดเทอม ก็พวกหนูก็รวมคนกันเต้นค่ะ แล้วก็เพลงแรกที่เต้นเป็นเพลง Armageddon ของ aespa ค่ะ
ฝั่งนักดนตรีบ้าง
เวทีแรกที่ขึ้นก็เป็นที่โรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ เป็นการเปิดตลาดของโรงเรียนจะมีโรงเรียนอื่นมาดูอะไรเงี้ยค่ะ เพลงแรกที่ร้องก็เป็นเพลงแพ้ทางค่ะ
แล้วไอดอลของแต่ละคนคือใครคะ
จากวง NewJeans ค่ะ ชื่อแฮรินค่ะ
แฮรินเหมียวแฮรินเนาะ main เลยใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นเหมียวเหมียวเงา
ไหนชอบเหมียวเหมียวเงาให้หน่อย
ของหนูจะเป็นจองวอนจากวง ENHYPEN ค่ะ
ถ้าผมไอดอลที่เป็นมือกลองครับก็เป็นพี่เคนวงซิวครับ
ของหนูจะชอบเป็นวงดนตรีค่ะ หนูจะชอบวงเกสโนวา
อ๋อเกสโนวา
มีคำพูดไหนที่ทั้งสองวงแบบติดปากมากไหมคะ
วงหนูก็จะเป็นแบบทำได้อะไรอย่างนี้
ลองเอาใหม่ดู
ใช่ลองเอาใหม่ดูอีกทีนึง
ฉีดยากันเอง
ถูก
คำพูดติดปากก็น่าจะชวนน้องไปเตะบอล
เฮ้ยชวนนี้เหรอ
อ๋อ น้องไปเตะบอลครับ
เตะบอลด้วยเหรอคะ
ไม่มีสาระในวงค่ะนอกวง
พูดไปเรื่อยเนาะแล้วเรามีไหมคำพูดติดปาก
ก็ไม่มีค่ะ ก็ฟังเขาอะไปเตะบอลกัน
เออโอเค
เตะบอลกัน
ไปไหนอ่ะ
อย่างนี้เลย
โอเคแล้วเวลามาซ้อมใครเนี่ย prop เยอะที่สุดคะ
ดูก็น่าจะพอทราบแล้ว เราเปลี่ยนสีผมทุกวันไหมอะ หรืออันนี้คือสีหลักของเรา
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเกิดมาก็เป็นสีนี้เป็นพี่โรเซ่ค่ะ ใช่โรเซ่ก็ผมสีบลอนด์
สุดท้ายขออยากให้ทุกคนฝากผลงานกันนิดนึงค่ะ
ก็ช่องทางของหนูนะคะคนแรกก็ IG ได้เลยค่ะ sofia_.a07
IG หนูนะคะ da.realgusjung ค่ะ
WRPRH_ จุดแล้วก็ KSW ครับ
somrude_29_11 ค่ะ
วันนี้นะคะพิเศษสุดเลยเพราะว่าเราจะมีแจมด้วยกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปซ้อมกันมาแล้วนิดนึง แต่ว่าไม่รอช้าเราไปดูโชว์กันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นไม่ได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพลอเอาไปคิดมา พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอได้เจอแล้วเธอก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ให้เธอแทบตายเธอจะเล่นฉันไป แต่นั้นมีใครอะไรหรือไม่ ก็ไม่รู้ แค่เดินหายใจก็เธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจและเธอใจได้ต้องรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไร ไม่ทำให้รู้เธอที่ฉันใจ จะบอกเธอว่าเธอไม่ได้ จะเป็นแบบนี้ก็คงจะทำไม่ได้ บอกแล้วไม่ให้เธออยู่ตรงไหน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่วง ช่วงนี้นะคะก็สนับสนุนโดยฮานามินั่นเองค่ะ
แล้วค่ะ
และอย่างที่เรา spoil ไว้เลยนะคะ ว่าจะมี 2 หนุ่มหล่อหนุ่มป๊อปมาเล่นเกมกับพวกเรา
นี่ไง
ซึ่งคือใครคะเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลยหน้าไม่คุ้น
สวัสดีครับผมป๊อปครับอันนี้หล่อ
เฮ้ย
อันนี้ครับผมซอนพัวในครับ
อย่างที่น้องบอกนะครับ คือสุดหล่อสุดเท่ระเบิดเถิดเทิงไปเลยนั่นเองผมไกด์ครับผม
หน้าคุณตา
เพื่อนใหม่หน้าเก่า เราเจอกันหลายรอบแล้วใช่ค่ะ แล้วทีมที่ชนะนะคะ ก็จะได้รับ gift set พร้อมทุนการศึกษาจากฮานามิ 1,000 บาท
ชื่อพลอยค่ะมาจากม.6 ค่ะ
ชื่อมุกค่ะมาจากม.6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปามาจากม.5 นะคะ
ชื่อเฟรมค่ะ มาจากม.5 ค่ะ
มาจากม.5 ค่ะ
สวัสดีเพื่อน
ไกด์ครับผมมาจากม.1
พวกเราทีม
พวกเราทีมนางฟ้า
ห้องน้ำฝักบัว สบู่ ชักโครก
แชมพู อ่าง
แค่อะ ยาสีฟัน
แปรงสีฟัน
แก้ว
แฟบ
พอลิเมอร์ถุงใส่สบู่ค่ะเจลฟองสบู่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
แจกันโฟมล้างหน้า
อ๋อนี่ง่ายมาก อะไรนะ
อะไรไม่รู้
เครื่องโกนขนนี่เอ้า
มีเจ้าอ่ะ โอ้ยยังไม่ถึงคิวเลย
ชนะ
กระดูก
สัตว์นรก
พี่ขอโทษ น้องขอโทษ
ยมมาบาล
กระทะทองแดง
ลาวา เดวิลกระบวยตัก
กระบวย
ถูก ตักลาวาล่า
เอาต่อได้ไป
สี่
หมาสามหัว
เฮ้ย
ทางเดิน
อีกา
ผู้คุม
เป็ดกระทะทองแดงค่ะ
กระทะทองแดงขาว เรื่องคนที่อยู่ทีมไหน
ไม่ได้อยู่ทีมเราไม่ได้อยู่ทีมเราไม่ได้อยู่ทีมเรา
เรา
หินลาวาหินลาวา
ปั๊ม
หินลาวา
ไม้คทาไม้คทา
ไม่ทาอะไรเป็นนางฟ้าเหรอ
ไม้คทาที่มันเป็นสามงามอ่ะ
สีส้ม
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้องสมุด
หนังสือ
สมุด
บรรณารักษ์ shelf คุณครู
ชั้นหนังสือ
shelf กับแผ่นหนังสือ
เอ้ยก็ต้องนางฟ้าในสวรรค์
คน
เราต้อง
คนที่เสียชีวิตแล้ว
ป่าช้า
ต้นไม้
ดิน
พระโจ
ลำธาร
ผีบ่อน้ำ
จอบ
โคลน
ลม
ใบไม้แห้ง
เฮ้ยตาม
เจดีเจดี
มดสปิน
5 5
น้ น้ำโขไม่ให้เพราะว่ามีคนตอบน้ำ
iPad
เมจิก
ทันสมัย
ทีวี
คน
ครู
ไม่ได้นะไม่ได้นะ5 4
ลิ้นชัก
ไฟ
โปรเจคเตอร์
สื่อการเรียนการสอนที่เป็นกระดาษอ้าวนู่นจ้ะเนี่ยจ้ะเนี่ยนะชีสเออเชิร์ตอ่ะ
ได้เหรอ
ผมคุมหมวดอยู่แล้ว
รีโมทโปรเจคเตอร์
รีโมทโปรเจคเตอร์
พู่กัน
ได้
เครื่องแต่งกายนักเรียนทั้งหมด
แว่นตา
ผ้าม่าน
ไปแล้ว
และ4 3 2
ลงมาเสื้อนักเรียน
พวงมาลัย
คันเกียร์
เก่าแก่รู้แล้ว
ขับไปแล้ว
คันเร่ง
คนทั้งหมดเลย
อะไร
ไปแล้วคนขับไป
คนก็รวมคนนั่งคนนั่งคนคนนั่งซ้อน
มีคำว่าคนมีคำว่าคน
ไม่ได้
เปลี่ยนก็ได้ฮานามิเที่ยงไหมครับเที่ยงไหมครับ
อะไรรถ
อะไรล่ะจ๊ะอะไรล่ะจ๊ะ
ข้อมูลไงข้อมูลไงข้อมูล
อ๋อ
ได้
โอเคโอเค
อย่าตอบนะ
ฝากระโปรง
อะไรรถนะ5 4 3 2อะไรรถนะเรียบร้อยครับผมค่าทีมเองเลยครับขนมทั้งหมด
น้ำทั้งหมด
แคชเชียร์
คนซื้อ
อาหารสำเร็จรูปพร้อมกินทั้งหมดในเซเว่น
เครื่องปรุงทั้งหมดโอ้โห
อวัยวะทุกอย่างในร่างกายตัดเลย
ได้เหรอได้เหรอมันได้เหรอ
8
1แปรงสีฟัน
ห
มดแล้วเวลาหมดแล้ว
ผลไม้ทั้งหมดในเซเว่น
ยาสีฟัน
ของใช้ในครัวเรือนทั้งหมดในเซเว่น
อาหารหมา
อาหารทุกอย่างในเซเว่น
ของเล่นสำหรับสัตว์เลี้ยง ทั้งหมด
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดในเซเว่น
ไม่ได้เครื่องดื่มอยู่ในเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม หมาหน้าเซเว่น
แมวปักปักปัก แมวหน้าเซเว่น
เอาดิเอาดิ
ไม้กวาดแม่บ้านต้องใช้นะ 5 4 3 2 1
ฉะนั้น gift set พร้อมทุนการศึกษาจากคณะนี้ 1,000 บาทก็รับไปเลย
ต้องขอขอบคุณผู้อาวุโสทั้งสองคนด้วยนะคะ
แขกรับเชิญ
ใช่ที่คุ้นเคยกับพวกเรานะพี่ไกด์แล้วก็พี่หน้าใหม่
พี่สอนนั่นเอง
พี่สอน
ครับพี่หน้าใหม่ครับ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ Hello School ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปบุกกันให้สุดพร้อมความสนุกแบบไม่มีเบรกกันในทุก area เลย
และทุกอังคารนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ
ทางช่อง Mono 29 Music Station 3bb giga TV กด 202 AIS Play กด 304 และยังมี Mono Max ด้วยค่ะ
แน่นอน ครั้งหน้าเราจะไปบุกกันที่โรงเรียนไหนก็ต้องรอติดตามเลยนะคะ
ถูกต้อง
บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ